โกรธเรื่องอะไรอีกอะ เป็นอะไร พ่อแกยังนอนอยู่ตรงนี้ไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย จะมีได้ยังไง โอเคฝันดีนะลูก จุ๊บจุ๊บลูก ครับฝันดีค่ะ บอกป้าอะไรป้าแกหลับอยู่ เออไทเกอร์ เบาๆคนเขานอนอยู่ ใจเย็นๆลูกอย่าทำ ค่ะ โอ้ยจะนอนแล้วลูก ไม่รู้ เอา ช่วยแชร์จัสตินตดอะเหรอพุทพุท ใครพูดมากนะจัสติน เออ ไทเกอร์นี่พูดมากจริงๆเลยอะลิซ่าเนี่ยมันพูดมากนะพูดไม่หยุดเลยอะ เดี๋ยวต้องไปอยู่วัดซะแล้วพวกเนี้ย พูดอยู่ตัวเดียวเลยจัสตินคนอื่นเขาหลับกันหมดแล้ว โอ้ ตดแล้วก็เหม็นคนเดียวเหม็นเอง <laughs> ฮะ โอ้คิดถึงแม่ เออ เห็นไหมน้องบอกไม่ต้องพูดแล้ว ไม่ต้องพูด เออ จะมาสวัสดีอะไรลูกเขาจะนอนกันแล้ว จะอยากกินไข่ตุ๋นอะไรอีก